สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่วันนี้จะเป็น deck รีเวิร์สอีกหนึ่ง deck นะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะว่าเล่นไม่เยอะนะ deck นี้ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ และอีกยังมียังมีอีกสอง deck ที่ยังไม่ได้ลองเลยด้วยนะ แค่ไม่ได้เล่นอย่างเดียวพอ อ่าสไปยังไม่ได้ลองเลยนะ กับอีก deck หนึ่งอะไร ยังไม่ได้ลองเลยนะสอง deck กีราฟ่ายังได้ลองนะฮะ ก็จะเป็นกีราฟ่ารีเวิร์สจริงๆมันที่มันได้ลองเร็วเพราะว่า มันแค่อัปเดตโครงจากชุดที่แล้ว ชุดที่แล้วมันอะไร General อะไรนั่นน่ะ มันใช้โครงกีราฟ่าไง แล้วตอนนี้ก็คือแค่เปลี่ยนเอาไอ้ General นั้นออกอะแล้วใส่เป็นโครงกีราฟ่าเต็มเหมือนเดิมแทนก็สลับไปสลับมานะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นเองนะฮะ โอเคมา เริ่มกันเลยเนาะก็ กีราฟ่านะ รีเวิร์สนะโอ้ อ่ะมันเป็นมันเป็นโครงของจริงๆ deck เนี้ยสลง sleeve เนี่ยมันเป็นของไอ้ Machining เพราะฉะนั้นตัวเลือกมาเลยเป็น Roller Machining นะครับ ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะ อ่ะ กีราฟารีเวิร์สนะครับหนึ่งหมื่นสองพันมี Protect skill auto Vanguard once per turn เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งใช่ไหมครับเมื่อมันโจมตี ใช่ counter blast หนึ่งคู่แข่งเลือกการ์ดเลือกมือหนึ่งใบเอาการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ หรือมากกว่า เอาลงมาในช่อง rear สภาพนอน skill auto ไม่เกิด ถ้าคู่แข่งเอาการ์ด ลงมาจากมือ น้อยกว่าเกรดสาม ที่ติดกีราฟ้าใน soul ของเรา ล็อก rear guard ของเราหนึ่งใบแล้วลุกตัวมัน อันนี้จริงๆไอ้ skill เนี่ยมันดีนะ แต่ว่าให้ดีจริงๆ คือเราอาจจะต้องมีการ soul charge หรือ ต้องขึ้นสัก life สอง life สามอ่ะ มันถึงจะพอเล่นได้แบบง่ายๆเนาะก็ อันจริงๆมันมันยากไหมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เพราะมันมีตัวยัด soul อยู่นั่นเองนะฮะ อ่ะ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard นะครับ เมื่อ rear guard คู่แข่งลงสนามใน turn เรา อ่า มันบอกว่าใน turn เราเมื่อ rear guard คู่แข่งลงสนาม ล็อก rear guard ของเราหนึ่งใบ แถวหน้าบวกหมื่นห้า โคตรง่ายเท่ากับว่าหนึ่ง turn เราจะเสีย rear สองใบในการถูกล็อกนั่นเองนะฮะ ใส่เต็มสี่เนาะเก่งเก่งเลย เป็นรีเวิร์สที่ใช้ง่าย ไม่ต้องล็อกเยอะ ก็แค่เหมือนเดิมกีราฟ้าเหมือนเดิม คู่แข่งรำคาญ โคตรรำคาญนะฮะ เพราะฉะนั้นใส่กีราฟ้าเกรดสามตัวเก่าไว้เต็มสี่เพราะอะไรเพราะว่าไอเนี่ย มันเป็นหนึ่งตัวที่ทำให้ set board set soul เพื่อที่ทำให้ soul เรามีกีราฟ้าเยอะได้นั่นเอง ก็อาจจะเอากีราฟ้ายัดยัดเข้าไปนั่นเองนะฮะหนึ่งหมื่นสองพันมี protect auto Vanguard เมื่อมันโจมตี อืม blast หนึ่งนำ rear หนึ่งใบของเรายัด soul คู่แข่งเอามือสองใบลงมาสนามในสภาพนอน skill auto ไม่เกิด และไอตัวที่ ไอตัวที่นอนสองตัวนั้นจะไม่สามารถลุกใน stand phase ถัดไปได้นะฮะ อีก skill หนึ่ง Continue Vanguard ใน turn เราตัวมันจะบวกพลัง ห้าพัน ต่อกีราฟ้าชื่อต่างกันใน soul ทุกๆหนึ่งใบ ถ้ามีชื่อถ้าแข่งมันเกียรติสามหรือสูงกว่าคีพื้นฐานกลายเป็นสองด้วย อ๋อถ้ามีชื่อแตกต่างกันสองชื่อหรือมากกว่า และ van แข่งเป็นเกียรติสามหรือสูงกว่าคีกลายเป็นสองเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย มันมีร่าง reverse เพิ่มมาอีกร่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใน soul มันจะมีหนึ่งใบสองใบ สี่ใบ มากสุดคือสี่ใบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ใส่เต็มสี่เหมือนกัน ใส่ไอ ไอด้วงด้วงด้วงกันไกลนี่อีกสองใบนะครับ มัน ใช้ง่ายเนาะมันแค่อยู่ใน drop zone ใบเดียวก็เราก็เล่นได้สบายลื่นๆแหละ ก็อ่าหนึ่งหมื่นสองพันมีมี protect skill auto จาก drop zone ถ้าคู่แข่งมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ใน turn นี้ เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เราโจมตี counter blast หนึ่งชุบมันจาก drop ลงช่อง rear อีก skill หนึ่งเมื่อ auto rear guard เมื่อมันลงช่อง rear soul blast หนึ่ง เลือก rear หนึ่งตัวลุก แล้วก็ unit นี้บวกหมื่นหนึ่งนั่นเองนะฮะ ใบนี้จะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราบังเอิญว่าต้องยืนเป็นกิราฟ้าเก่า กิราฟ้า เกรดสามตัวเก่าอะ่ะ เราสามารถเอาไอ้เนี่ยมาเป็นตัวตีปิดแบก trigger ได้ เพราะว่าเราจะมี soul เกรดสามค่อนข้างเยอะแล้วมันสามารถทำให้ซื้อชื่อมันซ้ำปุ๊บ มันก็ถอดทิ้งได้ หรือว่าถ้าไม่พอใจหรือไม่อยากใส่ไอ้นี่ ก็แนะนำว่าให้ไปใส่เป็นเปิดห้าสามเพิ่มอีกสักใบหนึ่งก็ได้นะฮะ อ่าด้วงกวางเหมือนกันด้วงไม่ใช่ด้วงกวางสิไอ้นี่มันคือ ไอเดด Red Lion เนาะเป็น ไม่ใช่ด้วงนะเป็นอะไรนะ ช่างมันเถอะ <laughs> เป็นไอตัวตัวที่มันขุดรูดักเอาไว้ดักมดอะ ก็ auto van rear นะครับ เมื่อมันโจมตี soul blast เกรดสามหนึ่งใบ ทิ้งมือสองใบ ตัวมันบวกหมื่นบวกคีและคู่แข่งห้ามพิทักษ์นั่นเองนะฮะ ไอตัวเนี้ยของชุดใหม่ล่าสุดโคตรดีนะตอนแรกที่เห็น skill ก็เฉยๆนะ พอเล่นจริงแล้วมันของดีจัดๆนั่นเองนะฮะ เป็น นักสู้เมกาโคโลนี S เก้าพัน shield ห้านะครับ auto เมื่อลงช่อง rear soul blast หนึ่งคู่แข่งเอามือหนึ่งใบลงมาสภาพลง rear สภาพนอน และ unit นั้น skill auto ไม่เกิด และไม่สามารถลุกได้ใน stand phase ก็คือจับแช่หนึ่งตัว skill อีก skill หนึ่งก็คือ Active กดใน main phase จาก drop zone ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าคู่แข่งไม่มีการ์ด stand อยู่เลย ชุบตัวมันลงช่อง rear ในสภาพ stand แล้วก็ soul charge หนึ่งโคตรง่าย คือได้ soul charge หนึ่งด้วยอะเปิดห้าสามแล้วทิ้งไอ้นี่ไปเลยก็ได้ หรือ พี จี แล้วทิ้งไอ้นี่ไปก็ได้คือแบบง่าย โคตรง่ายนะฮะ แน่นอนว่า deck กิราฟ่ามันต้องใส่กิราฟ่าเต็มทุกร่างเพราะฉะนั้นกิราฟ่าเกียร์สองกับ deck ที่จับแช่กันโหดร้ายทารุณขนาดนี้เพราะฉะนั้น deck นี้ไอ้นี่เก่งมากๆนะฮะ กิราฟ่าเกียร์สอง เก้าพัน shield ห้า auto van rear once per turn เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งตัวมันจะบวกพลัง ห้าพัน ต่อการ์ดนอนหนึ่งใบ ถ้ามันบวกพลัง อ่าถ้าแข่งมี rear หนึ่งใบเซตหนึ่งมี rear set stand อยู่หนึ่งใบหรือน้อยกว่า จั่วหนึ่งก็คือ counter blast หนึ่งบวกพลังแล้วก็ ดูว่า มี stand อยู่กี่ใบมีหนึ่งใบหรือน้อยกว่าไหมถ้ามีหนึ่งใบน้อยกว่าได้จั่วแถมด้วย อีก skill หนึ่ง continue rear guard นะครับ rear guard ในแถวนั้นกับมัน ไม่สามารถ intercept แล้วก็ไม่สามารถย้ายได้ก็บังคับห้ามย้ายข้ามขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ อีกตัวที่ทำให้ quest ของกิราฟ้า reverse ง่ายขึ้นก็จะเป็นไอหมอนี่ อ่าเมกาลาลาแลนเซอร์ auto rear guard เมื่อมันโจมตี มันจะบวกพลัง สองพัน ต่อการ์ดนอนคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็สามารถเอา rear หนึ่งใบของเรายัด soul ได้ คู่แข่งห้าม intercept ห้ามเซปเนี่ยเป็นของแถมของจริงคือยัด soul เพราะว่า deck นี้ reverse ถ้าอยู่ reverse ปุ๊บ มันอย่างนั้นต้องมี soul สักสักสักสองสามใบ เกรดสามสักสองสามใบกำลังดี นั่นเองนะฮะ คือมี soul เกรดสามใบเดียวมันเขามันมันบังคับเอามือหนึ่งไปมาล็อกเอ้ยมันเอามือหนึ่งไปมานอนไง แต่ถ้ามีสองใบอ่ะแล้วคู่แข่งมันเขาเขาไม่ได้บังคับศูนย์นี่เขาเขาไม่ได้บังคับสองใบเขาบังคับแค่ใบเดียวเขาอาจจะเอาแค่ใบเดียวก็ได้แล้วยอมให้ van เราลุก ไม่งั้นมันเสียสองตัวแบบเสียเลนหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติเขาโดนล็อกไปเลนหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย จากไอตัวเกรดสองหรืออะไรก็ตามเขาจะมาโดนตัวอีกข้างหนึ่งอีกหรอ ก็แล้วแต่เขาละกันนะฮะแต่ว่า โดนแน่ๆหนึ่งใบในร่าง reverse แต่จะให้สองหรือสามหรือสี่ก็แล้วแต่ soul แล้วแต่คู่แข่งนั่นเองนะฮะ ใส่กิราฟ่าเกรดหนึ่งไว้เต็มนะครับก็ auto Vanguard เมื่อลงช่อง van ทิ้ง normal unit หนึ่งใบ ค้นหาการ์ดที่ติดชื่อกิราฟ่าตามเกรดที่ทิ้ง ทิ้งเกรดสามหากิราฟ่าเกรดสามจะหา reverse หรือหาร่างแรกก็ได้ ทิ้งเกรดสองหากิราฟ่าเกรดสอง อีก skill หนึ่ง auto เมื่อลงช่อง rear soul blast สองจั่วหนึ่ง soul blast จะลดลงหนึ่งต่อจำนวน rear guard คู่แข่งที่นอนอยู่ฉะนั้นถ้าคู่แข่งมี rear guard นอนอยู่สองใบขึ้นไปก็เท่ากับว่าลง rear จั่วฟรี ง่ายและเก่ง ตัวในชุดล่าสุดนะชุดที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า Billion Blaster auto rear guard แถวหลังเมื่อใน turn เรา ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard stand อยู่ เมื่อจบการต่อสู้สามารถนำมันขึ้นมือได้ แล้วก็ถ้ามือหกใบหรือต่ำกว่า soul charge หนึ่งจั่วหนึ่งได้ก็ช่วย soul charge เผื่อจะฟุกๆ ได้กีราฟ้าเกรดสามเข้ามาก็ยังดี อีก skill หนึ่ง auto ช่อง guardian นะครับ เมื่อลงช่อง guardian ถ้า vanguard คู่แข่งนอนอยู่ soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบที่ อ่า rear guard หนึ่งคู่แข่งหนึ่งใบจับนอนแล้วก็ไม่สามารถ stand ได้จนจบ turn ก็ Rear guard Vanguard ตีคุณสามารถทิ้งไอเนี่ย soul blast หนึ่งทิ้งไปหนึ่งใบจับ rear อีกข้างหนึ่งที่มันอยู่บนช่อง force สักสองสามใบอย่างเงี้ยจับนอนซะ ได้แต่ถ้ามีสองใบคุณก็ทิ้งมือสองใบแล้วก็จับล็อกสองข้างเลยจับนอนสองข้างได้เลย ตัวช่วยหงาย dam ประจำ deck นะฮะก็จะเป็น ไอ้เจ้าเนี่ยสุภาพบุรุษ High Class Mod Continue ในกองกับ ใน soul นะครับนะว่าเป็นเกรดสามด้วยไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะอีก skill นึง Active rear guard จับมันนอนเอา normal unit จาก drop หนึ่งใบกับใต้กองได้หงายหนึ่ง dam skill นี้ turn ละครั้งเพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันถูกจับนอนได้เลย และกีราฟ้าเราล็อกแล้วก็ล็อกไอ้นี่ก็ได้ เพราะว่าไม่มีไม่มีประโยชน์แหละที่จะไม่ล็อกไอ้นี่ใช่ไหม ง่ายล็อกไปเถอะนั่นเองนะฮะ ที่มันเหลือใส่เกรดสามเปิดหาสามแค่ใบเดียวเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องไปลดที่เกรดหนึ่งออกใบอื่น หรือไปลดที่ไอ ไอ แมงช้างเออนึกตั้งนานไอแมงช้างเกรดสามลงก็ได้แล้วถ้าจะใส่เปิดหาสามเพิ่มนะฮะ คุณพ่อใส่ฮิวเกรดสามเต็มสี่อีกแล้วนะครับ ใส่จั่วห้าใส่เป็น draw พี จี สี่แล้วก็ draw เฉยๆธรรมดาหนึ่งใบเนาะ deck นี้เมกาโคโลนี่คุณพ่อคิดว่าถึงแม้จะมีกีราฟ้าเกรดสองมาแต่ถ้ามันไม่ขึ้น ก็งานช้างนะฮะไม่มีจั่วเลยถ้าไม่ได้ trigger แล้วก็ cri เจ็ดนั่นเองนะครับโอเค deck นี้เล่นกับ protect หนึ่งเนาะ อืม อืม Perfect Life มันก็จะมีกีราฟ้าเกรดหนึ่งที่ทำให้เราช้อปปิ้งของได้ กับ กับไอเนี่ยสองตัว อ่ะก็ให้ดีก็คือตรงลายตรงลายมันเนาะทิ้งอะไรหาอันนั้นให้ดีตอนนี้ combo ใหม่ก็คือทิ้งไอตัวใหม่ไอเมกาโคโลนี่ S เนี่ย แล้วก็ไปหากีราฟ้าเกรดสองขึ้นมือ แล้วสมมติว่าถ้าเราได้เริ่มเริ่มหลังเราได้ตีก่อนใช่ไหมคุณก็ทิ้งมือหนึ่งใบอะไรก็ได้ทิ้งมือหนึ่งใบ อ่าสมมติมือคุณถือแบบ perfect เลยนะทิ้งไอเนี่ย แล้วคุณก็ชุบไอ้นี่มา soul charge หนึ่ง โกงโกงหน่อยนะโกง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 นะ สุดท้ายเป็นกีราฟ้าเกรดสาม แค่นี้คุณสามารถไล่ตีแปดพันแล้วก็เก้าพันได้ในต้นเกมเลยแล้วคุณมีไอ้นี่รอในหลุมแล้วอะ ง่ายปะง่ายมาก ไอ้นี่เสร็จทิ้งไปเลยก็ได้นะ แล้วก็เราสามารถชุบมันใหม่ turn หน้าได้ถ้าคู่แข่งมีไม่มี unit stand อยู่ แล้วก็ขึ้นสองก็เอากีราฟ้านี่แหละ อืมแล้วก็แค่นี้ต้องตีแค่นี้ก็ได้ตอนนี้มัน ไม่ ต้นเกมเขาไม่น่าจะมีก็ counter blast หนึ่งได้จั่วหนึ่งบวกอาจจะบวกแค่ห้าพันแต่ได้จั่วหนึ่งก็ไม่ได้แย่ค่านี้ตีเก้าพัน อ่ะแล้วก็ขึ้นสามขึ้นสามที่บอกว่ามันมันต้อง set board ด้วยกีราฟ้าแรกก่อน เพราะว่ามันจะทำให้เล่นง่ายขึ้น นั่นเองนะครับ ก็ ลงข้างอีกสักข้างหนึ่งอาจจะลงเป็นกีราฟ้านี้ก็ได้ เพื่อทำให้มันยัด soul ได้ อ่ะ คราวนี้จะมีตูดสบายหนึ่ง ก็มีตูดสบายนึงถ้าไม่เจอ clan ยิงอะไรพวกนี้คุณอาจจะลงตูดเป็นไอ้นี่ก็ได้ มันไม่มียิงนอก turn อยู่แล้วนี่ในแวนวีเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมือถ้ามีมือต่ำหกใบหรือต่ำกว่าก็ยก ไม่มีก็เก็บไว้ก่อน อ่ะแล้วก็ battle ครับ เอาไอ้นี่ตีก่อนหมื่นสอง ไอ้นี่ตี boost ตีเสร็จไอ้นี่ถ้ามีถ้าไอ้นี่พอก็ยกขึ้น ถ้ามีมือหกใบต่ำกว่าก็ยก แล้วก็ van ตี blast หนึ่งยัด มีกิราฟ้าใน soul สามชื่อสามชื่อ บวกไปหมื่นห้าคู่แข่งเป็นเกรดอะไร ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามก็บวกคิ ตีเสร็จถ้าคืนนี้มีเจ็บ dam ก็ counter blast หนึ่งโดด soul blast หนึ่ง soul blast เป็นตัวเริ่มออกไป ลุก ไอ้นี่บวกหมื่นไอ้นี่รับ trigger ถ้าไม่รับ trigger ก็ตีข้างไป แล้วก็ตีตี แล้วก็ขึ้นเป็นกิราฟ้ารีเวิร์สนะฮะ ปุ้ม ขึ้นเป็นกิราฟ้ารีเวิร์สปุ๊บ ตอนนี้เรามี soul เป็นกิราฟ้าถึงสามใบด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะมีแค่มันสองใบก็คุ้มแล้ว มีสามใบนี่คือคุ้มมากนะฮะ อ่ะ ฉะนั้นถ้ามีกิราฟ้ารีเวิร์สปุ๊บ คุณก็ลงเป็นไอ้นี่ได้เลยมอส มอสลงได้เลย skill มอส rest เอาเก็บหลุมหนึ่งใบแล้วหงายหนึ่ง dam แล้วก็ battle ครับ อ่า เอายังไงดี เอาไอ้นี่ตีก่อนก็ได้ แล้วก็ไอ้นี่ตีก่อนก็ได้ หรือเอา van ตีเลยก็ได้ ตี ขอมือหนึ่งใบ หรือมากกว่า ถ้าน้อยกว่าสาม van ลุก คือแบบแทบจะไม่ให้สามอยู่แล้วป่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถลุกได้เขาเสียมือสามโดยที่ไม่สามารถลุกได้ใน turn หน้า คือคือเสียตูด van side แล้วก็หน้าหลังอย่างเงี้ย หรือเขาคงจะให้สองข้างนี้หรอกนะก็คงไม่ให้เนาะ ซึ่งถ้าเขาให้หนึ่งตัวปุ๊บ คุณก็ล็อกเลย ลุก van แล้วก็ skill ล่างครับ เมื่อมีการลง rear ใน turn นี้ ล็อกล็อกไปเลยไม่ต้องสนใจเพราะแถวหน้าบวกหมื่นอยู่แล้วไอ้บวกหมื่นห้าอยู่แล้ว ง่าย อ่ะแล้วก็เช็ค trigger ลงซ้ายลงขวาก็แล้วแต่ อาจจะตีข้างนี้ต่อ แล้วก็ van ตีต่อ สมมติว่ามีมีไอ้ด้วงอยู่ในอยู่ในหลุมอีกใบหนึ่งอย่างนี้ คุณก็เอาไอ้นี่ตีก่อนแล้วก็เอา van ตี skill van เมื่อ turn นี้มีการเจ็บ counter blast หนึ่งโดด อ่ะไอ้นี่ตีต่อ แล้ว counter blast หนึ่งโดด ไอ้นี่โดดลงมาก็ soul blast ตัวที่ไม่ใช่กีราฟ้า อ่ะ ไม่มี อาจจะย่องยอมเสียกีราฟ้าหนึ่งตัวยอมเสียเกรดหนึ่งไปก็ได้ เพราะเรายืนเป็น reverse แล้วเราไม่จำเป็นต้องต้องมีชื่อต่างแล้ว ลุก ไอ้นี่บวกหมื่นไอ้นี่มันบวกหมื่นห้าแล้ว ไอ้นี่ลงมาไม่ทันเห็นหมื่นห้าเพราะฉะนั้นไอ้นี่จะบวกแค่หมื่นเดียว ไอ้นี่บวกหมื่นห้า ก็ยังแรงอีกอยู่ดี ตีตี แล้วก็จบ turn unlock คู่ครับ ถ้าเจอคีออนก็โดนยิง <laughs> ก็เล่นอยู่แค่นี้ ก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องลง reverse ร่างธรรมดาตอนนี้มันก็เก่งพอสมควรแล้วจากของใหม่ อะไรพวกนี้เข้ามาอย่าง ตัวตัวใหม่อย่างตัวมันเองที่ล็อกไปแล้วหนึ่งข้างถ้าไม่ได้เจอ Accel คู่แข่งก็ค่อนข้างมีปัญหา นั่นเองนะฮะถ้าแบบเจอ มันมันค่อนข้างกิราฟ่าตอนเนี้ย ร่างนี้นะมันค่อนข้างจะแพ้ Accel แต่ถ้ามีไอ้นี่รีเวิร์สมาปุ๊บโอเคมันมันพอสู้ Accel ได้เพราะว่า นอกจากไปเจอ Accel ที่มัน meta มือหนาด้วยหลายรอบด้วยอย่างเนี้ยมันก็ไม่ไหวแต่ถ้า Accel ส่วนใหญ่มือมันจะไม่หนามากถ้าไม่ได้ใส่ดอเยอะหรือแบบอย่างที่บอกไม่ใช่ deck meta ก็ เขาก็ต้องเสียมือมาให้เราแล้วก็แถวหน้าบวกหมื่นห้าอย่างนี้อีก ก็กัดยาก นั่นเองนะฮะอย่างที่บอก Accel มันไม่ชอบ Accel มันมันเจอ Protect ได้มันเจอ Force ได้แต่ Accel นี่แบบไม่ค่อยสู้นั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้กับพี่กีราฟ้ารีเวิร์สนั่นเองนะครับ น่าจะไม่งงเนาะ skill ก็ค่อนข้างจะเหมือนจะยากเอาจริงๆ skill ที่อ่านก็เหมือนจะเล่นยากเข้าใจยากแต่พอเล่นจริงๆก็ ไม่ขนาดนั้น ง่ายอยู่นั่นเองนะครับก็ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ